เช็คอินเกาะสมุยที่เดียวกัน แต่แทบไม่มีรูปคู่ออกมาให้เห็นเลย สำหรับคู่รักดารา หมาก ปริญและคิมเบอร์ลี่ แต่ก็ยังมีความหวานให้แฟนๆได้แอบฟินกันบ้าง เพราะสาวคิมก็มีโพสต์ภาพสุดเซ็กซี่ ที่ลงแต่ละรูปสวยๆแบบเดี่ยวๆฝีมือหมาก แถมแต่ละช็อตก็เซ็กซี่ไม่เบา แต่ล่าสุดคิมเบอร์ลี่ก็จัดรูปคู่ ให้ตามคำเรียกร้องของแฟนๆ หลังจากอินสตาแกรมของคิมเบอร์ลี่มีคนติดตามยอดถึง เก้า ล้านแล้ว ก็เลยจัดรูปคู่กับหมากหวานๆในทริปสมุยให้แฟนๆตามคำขอ สำหรับซีนหวานในสระว่ายน้ำ งานนี้ถูกใจแฟนๆกันใหญ่ เพราะรอคอยโมเมนต์นี้มาหลายวัน น้ำทะเลที่สมุยคงจะหวานมากแน่ๆ ใช่ไหมล่ะคะ คิมเบอร์ลี่